บทสาธยายเรื่อง กามภูสูตร ฉันทราคะ คือเชือกที่ผูกมัดสรรพสัตว์ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา กามภูสูตร เป็นพระสูตรที่หก แห่งสมุทหวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้แม้จะมีเนื้อหาธรรมะที่คล้ายคลึงกับโกฏฐิกสูตรก่อนหน้านี้ แต่ก็เป็นการยืนยันสัจธรรมที่สำคัญยิ่งอีกครั้งหนึ่ง ผ่านบทสนทนาธรรม ระหว่างพระเถระสองท่าน คือ ท่านพระอานนท์พุทธอุปถาถผู้เป็นเลิศในทางพหูสูตร และท่านพระกามภู คำว่าสัญโยชน์หมายถึงเครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพ สมัยหนึ่ง ท่านพระอานนท์และท่านพระกามภู อยู่ณโคสิตารามใกล้พระนครโกสัมพี เป็นเวลาเย็น ท่านพระกามภูได้เข้าไปสนทนาธรรมกับท่านพระอานนท์ และได้ตั้งคำถามเดียวกัน ที่ท่านพระมหาโกฏฐิกะเคยถามท่านพระสารีบุตรว่า ดูก่อนท่านอานนท์ จักษุเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรูป รูปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจักษุหรือ ท่านพระอานนท์ได้ตอบด้วยหลักธรรมเดียวกันว่า ดูก่อนท่านกามภู จักษุเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรูป รูปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจักษุหามิได้ ดังมีพระบาลีว่า ยัญจะตัตถะตทุบยังปฏิจจะอุปัชชติ ฉันทราโค ตังตัตถะสัญโยชนัง ซึ่งหมายถึง ความพอใจรักใคร่ที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักษุและรูปทั้งสองนั้น นั่นแหละ คือเครื่องเกาะเกี่ยวในจักษุและรูปนั้น จากนั้น ท่านพระอานนท์ได้ยกอุปมาเรื่องโคดำและโคขาวที่ผูกติดกันด้วยเชือกเส้นเดียวกันขึ้นแสดง เพื่อยืนยันว่า เชือกนั้นต่างหากคือเครื่องเกี่ยวเนื่องในโคทั้งสองนั้น ท่านพระอานนท์จึงสรุปว่า ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จักษุไม่ใช่เครื่องก่อเกี่ยวของรูป รูปก็ไม่ใช่เครื่องก่อเกี่ยวของจักษุ แต่ฉันทราคะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยทั้งสองสิ่งนั้น นั่นแหละ คือเครื่องก่อเกี่ยวที่แท้จริง หลักธรรมเดียวกันนี้ ท่านได้แสดงให้ครอบคลุมไปจนถึง ใจและธรรมารมณ์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง การชี้เป้าหมายของการปฏิบัติให้ถูกต้อง นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด การที่พระเถระสองคู่ คือ ท่านพระสารีบุตรกับท่านพระมหาโกฏฐิกะ และท่านพระอานนท์กับท่านพระกามภู ได้สนทนาธรรมในเรื่องเดียวกันนี้ แสดงให้เห็นว่า นี่คือประเด็นที่เป็นหัวใจของการปฏิบัติ ที่ผู้ปฏิบัติมักจะเข้าใจผิดกันมากที่สุด หลายคนเมื่อเริ่มปฏิบัติธรรม มักจะไปเพ่งโทษอารมณ์ภายนอก พยายามหลีกหนีรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส โดยคิดว่าสิ่งเหล่านั้นคือปัญหา แต่พระเถระทั้งสองท่านได้ให้คำตอบที่ตรงกันอย่างสมบูรณ์ว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก และก็ไม่ได้อยู่ที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของเรา การปฏิบัติที่ถูกต้องจึงไม่ใช่การทำลายอายตนะ แต่คือการเข้ามาจัดการกับกิเลสที่เกิดขึ้นในใจ สอง ฉันทราคะคือเชือกที่ต้องตัดให้ขาด แล้วอะไรคือตัวปัญหาที่แท้จริง ท่านพระอานนท์ชี้ไปที่ฉันทราโค คำว่าฉันทราโค ซึ่งหมายถึง ความพอใจรักใคร่ ความกำหนัดยินดี หรือตัณหา สิ่งนี้แหละ คือเชือกที่มองไม่เห็นที่เกิดขึ้นในขณะที่ตาและรูปกระทบกัน เมื่อตาเห็นรูป แล้วเกิดผัสสะ วิญญาณ เวทนา สัญญา สังขาร จนในที่สุดเกิดตัณหา คือฉันทราคะ เชือกเส้นนี้มันไม่ได้ผูกโคสองตัวเข้าด้วยกัน แต่มันผูกจิตของเราไว้กับอารมณ์นั้นๆ เมื่อจิตผูกติดกับอารมณ์ ก็ย่อมถูกอารมณ์นั้นชักจูงไป ให้เกิดความยินดี ความยินร้าย และความทุกข์ต่างๆ นานา สาม การปฏิบัติคือการตัดเชือกณปัจจุบันขณะ เมื่อรู้แล้วว่าปัญหาคือเชือก หนทางแห่งการดับทุกข์ก็ย่อมชัดเจน นั่นคือการตัดเชือกเส้นนี้ให้ขาดสะบั้นลง เราจะตัดเชือกเส้นนี้ได้อย่างไร ก็ด้วยดาบคือสติและปัญญา ในขณะที่ตาเห็นรูปให้มีสติรู้ทัน เมื่อเวทนาคือความพอใจเกิดขึ้น ให้มีสติรู้ทัน ก่อนที่ฉันทราคะคืออยากจะครอบงำจิต ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นโทษของมัน เห็นว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เมื่อปัญญาเกิดขึ้น ความอยากนั้นก็จะดับไป เชือกก็จะถูกตัดขาดลงณขณะนั้น นี่คือการปฏิบัติวิปัสสนาในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่การไปนั่งตัดกิเลสในป่า แต่คือการตัดเชือกที่กำลังผูกมัดเราอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ทุกครั้งที่ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง การปฏิบัติเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะทำให้เชือกนั้นเปื่อยยุ่ยลง และขาดสะบั้นไปในที่สุด ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร